ป่ะ มาแล้วมาแล้ววันนี้เราตี2ชิ้น ตีตัวนี้ให้ปัดให้เด็กเด็กหน่อยแล้วก็ หน้ากากเฮก ดูดิว่าจะบวก 4 ไหม
ใช้บัตรแพ้
ตัวเด็กใช้หมัดนี้ใช้หมัดเพนนะผม drop มาจากในโซดอม เริ่มจากนี้ก่อนเลยแล้วกัน ไป เริ่มจากเพชรบีนี่แหละ
แล้วหน้ากากทำไงจะขึ้น
โบ ขึ้น4เก็บไว้ไงจ๊ะ
หน้ากาก
จะขึ้น4เก็บไว้
ตีใช้เพชรล็อกหมัดใช้เพชรไม่ล็อก
ใช่ใช่ ตีหมัดก่อนดีกว่า โอเค
ไปกินสองอันนะมานั่งดูคนถอนหายใจตัดพ้อแล้วไม่เอานะ
<laughs> ยังไม่ชินกับผมอีกเหรอ <laughs> บวก4เนี่ยไม่เคยจะตีเลย
มันเยอะไป มันเยอะไป <laughs> รอบนี้น่าจะมา รอบนี้ตัวเปิด
นี่ ยังไม่ชินกันอีกเหรอ เพชรมีเยอะนะ เตรียมไว้อีก ถ้าเอาไปขายก็น่าจะได้ประมาณ100 กว่าเอ็มอ่ะ <laughs>
เออจำแล้วในโซดอมมันบอกเพชรบ้างวะเนี่ย
ดรอปครับอาจารย์ เพชรดีเพชรอีได้เยอะ
โอ้ยตั้งแต่ตีมาแม่งยังไม่
เฮ้ย
drop เลยเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ลอสสองแม่งรวยกว่าอยู่โซดอมอีก
ใช่ใช่ครับอาจารย์ด้วยความ
ปกติ มันอยู่ที่ความถี่ในการปิดมอนเนี่ยแหละสำคัญ
คือตอนนี้แปลกละ แค่แบบ แม่งแค่บวก1นี้ยังไม่ติดเลย <laughs> รู้สึกแปลกๆรู้สึกว่าวันนี้เหมือนเพชรจะหมดตู่ <laughs> อะไรอยู่เนี่ย
100 เมตรก็100 M
โอ้โห
100 เมตรก็100 M อะครับ
ไอ้เชี่ยบวก1ยังไม่ติดเลยหนักจัดเฮ้ยดูดิ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
DE 100 เมตรเท่ากับ100 M นะครับ
เออ เฮ้ย แต่อย่างเงี้ยดีนะ ไอ้วันที่ตีแบบบวก1บวก2บวก3ไม่ง่ายบวก4ไม่จะไปไว
นี่มันมาดูดเพชรฟ้าไปไม่ดูดเพชรทอง
เออ แม่งเหลือจะเชื่อ บวก1ยังไม่ติดอ่ะ ไม่พอเว้ยเพชร ต้องไปเบิกเพิ่ม โอ้ยเหลือจะเชื่อ
เริ่มท้อแต่เพชรฟ้า แต่ก็ดีนะถ้ามันไม่ดุ
ตีนี้
มันไม่ไปยุ่งกับเพชรทองเพชรทองขึ้นเงี้ยต่อให้เสียเพชรฟ้าเท่าไหร่ก็ชื่นใจ
โอเค ไปเบิกเพชรก่อน สงสัยที่เก็บมาได้ใช้หมดแล้ววันนี้ เหลือแต่เพชรอีแล้วสินะ
เริ่มไปเล่น70-80เมตรนี่เกือบ2,000ทองอยู่นะเพชรจีดีอ่ะ เยอะนะ
เอาเพชรเอไปเล่นหน่อย มี F ด้วย เอา F ไปเล่นด้วย2 เม็ด เพชรดีเอาเพชรดียังเหลืออีกกองหนึ่ง
ไม่เคยใช้เลยนะเอฟอะ
แต่สองวันนี้แปลกนะ ลอสลอสซิตี้ลอสหนึ่งนี่ drop เพชรเฮดทุกตัวได้ตัวละเม็ดเลยอะ ปล่อยปล่อยเลยก็ แต่เพชรจีสังเกตเพชรจีผมว่าเพชรจีขายยากกว่าเพชรเฮดขายง่ายกว่า แต่ผม ต่ำกว่าล้านตะกร้าแค่สองปองเงี้ยไม่ยังออกเลย
เฮ้ยหมดเลยมาแล้วเว้ย เออเพชรรักษา อู้ไว้50ซะด้วยเฮ้ย
ที่ เอาไง
กี่พันวะเนี่ย
เผลอเผลอได้กำไรจากอันนี้ด้วยเดี๋ยว
อันนี้เอ้ยดูราคาหน่อยดิอันนี้เท่าไหร่เออตัวเด็กคุณได้ใช้ของเฮของโหดอ่ะ
ผมอยู่ข้างล่างเลยผมอยู่ข้างล่างผมไม่ได้อยู่หน้าคอมเพิ่งลงมา มานั่งดูเตรียมจานตูนอย่างเดียวเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นมือไงผมจะลากมือ สุดยอดเลยว่ะ ไวได้ไว50ด้วย การมาคิดว่างปะ โอ้เดี๋ยวผมไปดูก็ได้
ดูอะไรอาจารย์
ดูหน่อยเดี๋ยวหมัดเพนไว50เขาขายเท่าไหร่เฮ้ยมาว่ะ เอาว่ะ
เออเฮียเลยตรงนี้
เฮ้ยโหเชี่ย AP อย่างเยอะ21
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่ใช่
เชี่ย AP เยอะว่ะ
มัน
ให้ตัวเด็กใส่
มันนั้นขึ้นบวกสี่
ไม่
ฟุ้งเลยอะ
ไหนหมัดอะไรอาจารย์
ผมเอาไปให้ตัวเด็กใส่ฟาร์มดีกว่าเฮ้ย AP อย่างเยอะ
ไหนหมัดอะไรอ่ะเนี่ยเหรอ
เนี่ยดูดิ
แต่มันก็สองฮิตอยู่ดีไม่ใช่เหรออาจารย์
เออว่ะ
เอพีเยอะแต่ว่ามันสองฮิตแค่เดียวไม่ใช่เหรอ
เออว่ะตัวเด็กผมแม่งก็2ฮิตอยู่ดี
บอก หมัดไอ้นี่ปะหมัดไอ้ที่เป็นไอ้นี่เหรอ
เออหมัดเพนอะ มาดิเราตั้งใจอยู่แล้ว
หมัดเนี่ย
เชี่ยแต่ AP อย่างเยอะ ไม่สนใจครับ
บวกสามไว้50อาจารย์
ใช่ใช่บอก350มา
ทำอะไรลูกหาพ่อ
Let's go บวก4จงมาถ้าเธอให้ค่าเธอไอ้น้อง
อยากเต้นตามเลยอ่ะ
ขาย
โอ้โหเชี่ยติดจริง
ขายอยู่ประมาณ
เออ
ด้วยเออเฮียในสุดกูตีติดกับเขาสักที ไอสัตว์เอ้ย ไม่เป็นไร
ขาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขายอยู่ 1,500กัน
เฮ้ย 1,500 เลยเหรอ เชด
หมัดนะหมัดอ่ะ
เอาวะอย่างน้อยก็
เฮ้ย หน้ากากดีอ่ะ
หน้ากากไม่มีเด็กนะแต่ว่ามันเหมาะสำหรับไปต่อ โอเค
ทอง
มา ที่มัน
แล้วแว่นก็ปลดขายได้แว่นก็ขายได้อีกว่าอาจารย์
ต้องปลดครับแว่นหรอแต่แว่นไอ้แว่นอันนั้นนะขายได้อยู่ อันนี้ขายได้อันนี้ไม่ลอง
เออนั่นแหละเออตีนขึ้นแว่นหน้ากากทองได้ทั้งเงินได้ทั้งชุด
ไป
เออจานและไอเช็คอินตอน เที่ยงอะตอน6 โมงอะครับ ผมเข้าไปเช็คตอนทุ่มครึ่งแม่งไม่ได้จาน
ไม่ตรงไม่ตรง
ต้องเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนเวลา
เราต้องถ้า เวลาให้ตามบ้านเขาให้เพิ่มนำไปอีก1 ชั่วโมงถึงเช็คแต่ว่าถ้าไม่เช็คก็คือเราจะมีชั่วโมงเดียว
อ๋อ ของเขา
หรอไปหนึ่งที
โอเค โอเคโอเคครับขอบคุณครับ
มันกี่เปอร์วะจะ40 เปอร์ป่ะอาจารย์
ว่าอีใช้สูตรว่ะ
อ๋อ
อืม
<laughs>
เช็คอีกทีเฮงๆจานจัดไป
อ่า
ชื่อเด้ง
เออ โอ้โหเฮี
โอ้โห
เฮ้ย
ย
ไม่ดูด้วย
ไอ้เฮีย
เพชร